ก็สวัสดีครับ อยู่ผมช่างบอยรถเกี่ยวซิ่งนะครับ วันนี้ก็พามารับชมนะครับ คันนี้เป็นรถอู่ของอู่ขวัญใจเจริญการช่างนะครับ อันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวสุพรรณหกหนึ่งนะครับ เพิ่งออกมาตอนบ่ายสองบ่ายสาม ฝนตก ก็รับชมการเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ข้าวตั้งๆ ฝนตกลงมาเมื่อคืนนะครับน้ำเต็มนาเลย คราวนี้ก็จะเกี่ยวข้าวลำบากหน่อยนะครับ ฝนตกน้ำเยอะ แต่ข้าวตั้งนะครับบางเจ้าข้าวล้มครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับขวัญใจเจริญการช่างนะครับ อู่เสียนั้นนะครับ อู่เสียนั้นรับ ตัดเลเซอร์พับ เลสพับเหล็กนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เฟซ ของเสียนั้นนะครับ เมื่อวานคันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จนะครับ เปลี่ยนเพลาตะแกรงใหม่นะครับ เปลี่ยนเพลาตะแกรงใหม่เพลาลอดคอใหม่นะครับ ยกชุด ลูกปืนแตกนะครับเมื่อวานที่เปลี่ยนเพิ่งทำไป ก็ลองออกเกี่ยวข้าววันนี้เลยนะครับ เกี่ยวอยู่ติดถนนรถก็จะวิ่งเยอะหน่อยนะครับ คันนี้ก็อุ้มจุได้สองตันห้านะครับ สองตันห้าถึงสองตันแปด ก็เขี่ย แล้วก็ช่วงล่างคันนี้เป็นช่วงล่างสิบสามเพลานะครับ โซ่นี่สี่สิบห้าข้อ ปากนี่สองเมตรเก้าสิบนะครับ ปั๊มก็เป็นปั๊มอีตันแฝดนะครับ นี่ครับดูความคล่องตัวนะครับ ดูการเกี่ยว เครื่องคันนี้ก็เป็นเครื่อง เจ โอ แปด ซี นะครับ เจ ไฟ เทอร์โบนะครับติดเทอร์โบ ก็รับชมการเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ตัวเล็กๆน่ารักนะครับ ความคล่องตัว วิ่งน้ำกระจายครับ น้ำเต็มนา เสียงเครื่องเล้าๆนะครับ เกี่ยวอยู่ติดถนนนะครับ ก็จะมีเสียงรถวิ่งหน่อย อย่างนี้สบายครับข้าวตั้ง แต่มีน้ำก็ไม่หวั่นครับวิ่งล้างแท็กไปพร้อมเลย อืมครับข้าวต้องตั้ง ก็รับชมการเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ เจอข้าวล้มหน่อยก็ถอยหลังครับ นี่ครับตัวเล็กๆนะครับ วิชา ของอู่เสนัน ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับได้ที่เฟซของเสียนันเลยนะครับ หรือที่เพจนะครับ อู่ขวัญใจเจริญการช่างนะครับ รับตัดพับเลเซอร์นะครับ รับตัดเลเซอร์นะครับพับด้วยนะครับ คันนี้ท่อปล่อยข้าวจะอยู่ขวานะครับ ทรงจะเป็นทรงเหมือนวิชาญนะครับวิชาญการช่าง ดูครับวิ่งน้ำบานครับ น้ำเกือบครึ่งแท็กนะครับ ที่เกี่ยวอยู่ เสียงเครื่องก็ นิ่งๆครับ เจอข้าวหนัก เกี่ยวแบบนิ่มๆนะครับคันนี้ วันนี้ก็มาเกี่ยวครับ ออกมาเกี่ยวตอน บ่ายโมงบ่ายสองนะครับยี่สิบกว่าไร่ ฝั่งนี้น่าจะเป็นสองอันนะครับสองอันใหญ่ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับอันหนึ่ง เจอข้าวล้มบ้างก็ถอยหลังหน่อยครับเก็บข้าวครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องน้องใหม่อย่างผมหน่อยนะครับ